โอเคก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Pou นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น Pou ที่ไม่ใช่ใน Roblox แล้วนะ อันนี้เราจะมาลองเล่นฉบับจริงก็ไม่เคยเล่นเลยเพิ่งมาโหลด อันนี้ก็มี YouTube ให้ติดตามนะครับ Rudy Dev นะฮะ กับ Rudy Game Dev ก็ เริ่มเลยแล้วกัน เฮ้ย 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 ว้าว แต่เมาส์หันช้าไปไหมก็พอดีแหละเฮ้ยเจ้าปูเฮ้ย ก็เหมือนในตัว Roblox เลยนะแต่ว่ารู้สึกว่าตัว Roblox มันจะแบบ อันนี้ แตกต่างกันอยู่ ใช่แตกต่างกัน เดี๋ยวไอ้เจ้าบูมันหิวข้าวเนาะ มันเกมไม่มีเสียงเพลงอะไรเลย เกมโคตรเงียบอ่ะมันมีแต่เสียงเดินอ่ะ โอ้ย กลก็ไม่บอก เห่า อิ่มหรือยังเนี่ย แน่ ฮะ อ๋อ กินปุ๊บเลอะปั๊บเลยเราไปที่ห้องน้ำอ๋ออันนี้ห้องเล่นใช่ไหมมีลูกบอลด้วย สุดยอดเลย อ่ะอาบน้ำ ดูสบู่สบู่อยู่ไหน ตรงนี้เหรอ อ๋อ ยังไงอ๋อถูอย่างนี้เลยไม่ต้องกดอะไร ถูเลยถูเลย ทั้งตัวโอ้ย เป็นตัวหิมะแต่รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเหมือนจริงกว่า เฮ้ย แต่ก็งงอยู่นะทำไมอยู่ดีเกมนี่มันปัง เอา อ้าว แป๊บนึงขอโทษบูบูโอเค ก็อันนี้ไงอะไรอ่ะฟูจิ ฮะ เราต้องสะสมเหรอ สะสม9อัน เราต้องถูสบู่ให้ครบใช่ไหม เอ้ย เฮ้ยอ้าว เอาไม่สบาย เนี่ยตู้ยาตรงนี้ โอ้โหเอ้ย อย่าทำเสียงกันได้ไหม อ่ะทีนี้มันก็อยากเล่นบอล นี่ห้องบอลห้องเล่นแล้วก็เอาบอล โป๊ะแอะสะดุยิ้มเลย เอา ฮะ ลอยได้ไง สนุกแล้วสนุก เฮ้ยเกินแล้วเกินแล้วเกินแล้วเฮ้ยมันไม่มีแรงโน้มถ่วงของบ้านเนี้ย โป๊ะ โป๊ะอ้าว เอ้ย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  อ้าวมันง่วงแล้วทีนี้ อ่ะง่วงแล้ว ไป เจ้า Pou ไปนอนนะ ปิดโคมไฟนอน โอ้ โอเค สัต sleep มา ตื่น เฮ้ย ฮัลโหลบู ฮัลโหลบู ให้ทำอะไรอ่ะ โอ้ย อ้าวอ๋อ ตัวใหม่ โอ้ เราได้พูลีน่าไม่ใช่บูลีน่าแต่เป็นพูลีน่า เฮ้ย ไอ้นี่ก็หิวอ่ะแล้วก็ ห้องครัวเนี่ย ห้องครัวห้องครัว มา อ่ะ เออ ดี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 เอาดีดี เฮ้ย กินเถอะ อาหารจะหมดตู้เย็นแล้ว หาแตงโม ชีส เอา ซูชิ อ่ะ ตัวนี้อยากเล่นแล้วอ่ะโอเคอยากเล่นทั้งสอง ไป อ่ะเนี่ย ห้องบอล ไม่ warp ใช่ไหมไม่ warp ถ้า warp นี่มันน่ากลัวจริงนะ ตาเหมือนหอยทากเลยอ่ะ ปึ๊บ ก็ยังลอยเหมือนเดิมอะแล้วก็เก็บยากด้วยนะ เอ้ย แต่เหมือนภารกิจอันสุดท้ายจะให้เรา เหมือนจะให้เราช้อปปิ้ง อ่ะ สูงยัง ไม่มันแปลกตรงนี้บอลมันลอยได้ไม่ใช่อะไรอ้าว เฮ้ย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 อย่าหายนะ เฮ้ยถ้าหายนี่เกมจบเลยต้องเล่นใหม่ อ่ะ ปู โอ้ยโอ้ยยากเย็น สนุกหรือยังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอย่า เอา มีรถบังคับด้วยอ่ะ สนุกหรือยังเนี่ยนานแล้ว นานไปแล้ว เอาไอ้เจ้าตัวนี้ล่ะ ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ จิ๊บ ไหน จิ๊บเอ้ยไปไหนเหรอ เอามาก่อนมาก่อน มาก่อน หรือว่าเราไปช้อปปิ้งได้เลย อ่ะ ไปช้อปปิ้ง โอเค อ้าว มารับด้วยเหรอ มารับด้วย โอเค อันนี้อาหารนะ อยู่ในห้องปะ อ้าว เอาหายไปจริง หายจริง เอาของไปเติมตู้เย็นแป๊บนึงอันดับแรกส่งอันนี้ก่อน ส่งนี้ไปนอนก่อน ไปนอนก่อน นอนก่อนนอนก่อน นอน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 โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไป ใส่ตู้เย็น อ๋อ นี่ไม่ใช่ห้องครัว นี่ไม่ใช่ห้องครัว ห้องครัวตรงนี้ ใช่ปะ ใส่เลย ใส่เลยปะ ช่างมัน ช่างมันนอนเลย นอนเลย นอนเลย อ่ะ อ๋อลืมปิดไฟ ถ้าไม่ปิดไฟจะนอนยังไงล่ะ โอเค เซ็ตอ่ะ เอ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ย อย่าบอกนะ หน้ามันเปลี่ยนไปอ่ะ ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว โอ้ ทำอะไรไม่ถูกเลย พิศวงมากเลยเฮ้ย บอกให้เอา ไอ้ ภูไปที่เตียง อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ วัดเฮ้ยอ้าว เอ้าไอ้ พูลีน่ามันถูกจับห้อยเลยแล้วมันก็ตัดขาเราด้วย เฮ้ย กดคลิกซ้ายหรือกด E คลิกขวาดิคลิกขวาหรือกด E ก็ได้ งอ โอเคเราต้อง มันมีกดเรื่อง1กับ2อ่ะเราลองไปที่ห้องอาหารดูสิ ใช่ เราต้องเคลื่อนที่แล้วก็หาทางออก เหมือนมันจะเลี้ยงเรามากกว่า อ่ะไป ห้องนี้ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำมีอะไรหรือเปล่า อุ้ย มองไปมองมาก็หลอนนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ส่งถึงที่เลย น่ากลัวเนี่ย อาจูไปแล้ว เก็บมันจะเก็บให้ไหมเนี่ยเราต้องเก็บเอง เอาเก็บให้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อก็นึกว่าเกมจะบั๊กแล้วก็เลยเล่นใหม่ อ้าว เฮ้ยอย่า จะทำแบบนี้ เฮ้ย อ๋อเล่นเลย ก็นึกว่าแบบ อันนี้เหมือนเราต้องซ่อมรถเหรอ อ๋อต้องซ่อมรถใช่ป่ะเพื่อหนีแต่เรา จะไม่มีอันนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัว อ่ะ ไปไกลกว่าเดิมบอกเล่นอะไรนี่นุช ฮะเล่นอะไร โอ้ น่ากลัวจังอ่ะ เอ้าแล้วทำไงต่อ เล่นกับมันเรื่อยๆเหรอ โอ้ ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว เดี๋ยว ขอไป ตรงนึงดิ หรือว่าเราต้องหา อะไรมาซ่อมรถ แบตเตอรี่เหรอ แบตเตอรี่ แน่ๆเลย แล้วแบตเตอรี่มันอยู่ไหน แบตเตอรี่อยู่ไหนอะ ฮะ เอาไม่รู้เลย แบตเตอรี่มันอยู่ไหน แป๊บหนึ่งอ่ะ อัน อ่ะ คนน่ากลัวเลย อ่ะ เฮ้ยน่ากลัวเนี่ย ยังน่ากลัวนะเพราะเกมมันเงียบ ไม่มีเพลงอะไรเลย เอา ยังไงอ่ะ หรือว่าจบ เฮ เนี่ยมันบอกให้เราหาแบตเตอรี่อ่ะ ไปเก็บ โอเค โอเค อย่ามานะ เฮ้ย ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ฉันขอไปห้องนี้ อ่ะ เอา ไปไหนไม่ได้เลย อ๋อ ไปได้ ไปได้ ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ เราต้องโทรสั่งพิซซ่าหรือเปล่า เมื่อกี้มันให้เปิดประตู แล้ว thank you thank you ห้องนอน ใช่ ห้องนอน จำได้ละ เบอร์พิซซ่าตรงห้องนอน ใช่ปะ อ๋อ นี่ไง เครื่องโทร โทรเลย โทรด่วน โอเค เราไม่ได้ทำเกมพังใช่ไหม เสียวอย่างเดียวก็คือกลัวทำเกมพังนะ อ่ะ อ่ะเนี่ยพิซซ่ามาแล้ว นายไปรับพิซซ่าก่อน เร็วเร็วเปิดประตู เฮ้ยเฮ้ย ไปดิ ไปดิ ขับรถไป ขับ เอ้ย บังคับยากจังอะ อึบ จึบ ไป ไป เอ้ย ออกได้แล้ว ออกไป คุณน่ากลัว เฮ้ย คุณน่ากลัวเลยอะ น่ากลัว น่ากลัว ไอ้ ไอ้ อย่าไปใกล้มัน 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 ทุกคน ผมยังงงอยู่นะรอบที่แล้ว เมื่อกี้ผมลืมกดอัดนะ เมื่อกี้ผมเจอ ทุกคน ตอนนี้เราไม่ต้องเปิดตู้นะครับ แล้วก็หยิบมาเลยนะ เราตอนแรกผมยังงงเลย ไอ้กล้องตัวเนี้ย มันมาได้ไง แล้วมันมีไว้ทำอะไร มันหยิบได้นะ มันหยิบได้เอาไว้ทำอะไร อันดับแรกเราลองจาก ไม่มี ตู้เย็น ไม่ได้ แล้วเอาไปทำอะไร ห้องนอนเหรอ ไม่ใช่ หรืออันสุดท้าย ที่เราคิดเอาไว้ no ไม่ใช่ อยู่ดีคิดอะไรออก เปิด อ่ะเก็บไว้นี่กันเปิดปุ๊บ แล้วก็ เอ้ยมันต้องลงเอ้ย